สำนักงานศาลปกครองร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง จากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพบประชาชน ดำเนินรายการโดย นางสาวพรนภาบุญยฤทธิ์ สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศาลปกครอง ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนค่ะทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัด 421 สถานีทั่วประเทศค่ะเราจะได้พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.กับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะ คุณผู้ฟังคะการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานราชการนั้นโดยทั่วไปค่ะจะมีข้อกำหนดเงื่อนไขที่ละเอียดแล้วก็รัดกุมเข้มงวดค่อนข้างมากนะคะเนื่องจากงบประมาณส่วนใหญ่ที่รัฐได้จัดสรรให้กับหน่วยงานราชการเพื่อนำมาใช้ในการจัดซื้อจัดจ้างดำเนินโครงการต่างๆนั้นเป็นงบประมาณที่มาจากภาษีของประชาชนนั่นเองค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะทุกครั้งที่มีการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อดำเนินโครงการใดๆก็ตามของหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นโครงการใหญ่หรือว่าเล็กนะคะใช้เงินมากหรือน้อยหน่วยงานจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการชุดต่างๆเข้ามาควบคุมกำกับดูแลทุกขั้นตอนอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้มีความบกพร่องหรือว่าเกิดการทุจริตขึ้นประเด็นก็คือค่ะเมื่อมีการส่งมอบของหรือว่าส่งมอบงานจ้างและมีคณะกรรมการที่แต่งตั้งขึ้นนะคะเพื่อตรวจรับงานและจ่ายค่าจ้างให้กับผู้รับจ้างไปเรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่าภายหลังค่ะงานจ้างดังกล่าวนั้นมีการใช้วัสดุที่ไม่ตรงตามสเปคเกิดขึ้นนะคะหรือมีการดำเนินงานผิดไปจากเงื่อนไข หรือข้อตกลงในสัญญาจ้างทำให้เกิดความเสียหายแก่รัฐค่ะกรณีเช่นนี้ค่ะจะต้องมีการชดใช้เงินค่าเสียหายนั้นคืนแก่รัฐหรือไม่และใครจะต้องเป็นผู้ชดใช้ค่าเสียหายดังกล่าวนะคะวันนี้รายการของเราค่ะได้รับเกียรติจากท่านดนัย ศรีโมราตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองกลางในฐานะรองโฆษกศาลปกครองค่ะท่านได้นำเรื่องราวคดีปกครองนะคะเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวมาเล่าให้เราฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์คดีปกครองให้กับคุณผู้ฟังนะคะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณเบิร์ตครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะท่านคะตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐค่ะได้มีการกำหนดหลักการสำคัญหรือว่ามีการวางแนวปฏิบัติให้กับหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานดังกล่าวไว้หรือไม่อย่างไรคะ
ครับแต่เดิมสมัยก่อนก็จะมีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีครับว่าด้วยการพัสดุนะครับ
ค่ะ
สำหรับหน่วยงานราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาค แล้วก็ถ้าเป็นส่วนท้องถิ่นก็จะมีระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัสดุของหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นครับบังคับใช้ในการจัดซื้อจัดจ้าง
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้นะครับในปี 2560 เป็นต้นมาครับ รัฐบาลนะครับรัฐสภาก็ได้ออกพระราชบัญญัติฉบับใหม่ครับชื่อว่าพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 ใช้บังคับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกฎหมายกลางเลยนะครับในการใช้ ในการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยราชการของรัฐทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นราชการส่วนกลางก็คือพวกกระทรวงทบวงกรมทั้งหลายหรือราชการส่วนภูมิภาคคือจังหวัดและอำเภอ แล้วก็ราชการส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือองค์การบริหารส่วนตำบล รวมทั้งกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาด้วย
ค่ะ
รวมทั้งพระราชบัญญัติดังกล่าวก็ใช้ไปถึงหน่วยงานของรัฐอื่นๆด้วยครับเช่นรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนองค์การอิสระ
ค่ะ
องค์กรตามรัฐธรรมนูญหน่วยงานธุรการของศาล มหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ หน่วยงานอิสระของรัฐ ก็เรียกว่าอะไรที่เป็นของหน่วยงานของรัฐนี่ก็อยู่ภายใต้กฎหมายนี้ทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
ซึ่งกฎหมายนี้ก็มีจุดมุ่งหมายครับเพื่อจะให้เกิดการโปร่งใสนะครับในการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็เพื่อให้ประชาชนนะครับเข้า มามีส่วนร่วมในการตรวจสอบป้องกันการทุจริต ท่านผู้ฟังหรือคุณเบิร์ตนะครับก็คงจะสังเกตเห็นแล้วนะปัจจุบันนี้
ค่ะ
พวกสาธารณูปโภคต่างๆเช่นถนนหนทางเนี่ย คุณเบิร์ต ลองเคยขับรถไปตาม ท้องถิ่น
ค่ะ
ตามเขาเรียกว่าทางอบต.อะไรพวกนี้
ค่ะ
ต่างจังหวัดเงี้ยถนนที่เป็นเล็กๆอะนะไม่ใช่ถนนใหญ่ๆอะนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณเบิร์ตรู้สึกว่าถนนมันดีขึ้นไหม
ถนนเล็กๆใช่ไหมคะดีขึ้นค่ะ
นะถนนดีขึ้นนะ
ค่ะ
คือมีดูแล้วโอ้วิ่งสบายนะ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นผลจากกฎหมายนี่แหละครับที่ทำให้ การจัดซื้อจัดจ้างของรัฐเนี่ยการจัดทำบริการสาธารณะในการจัดสร้างถนนหนทางเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ
เพราะว่ามีระบบโปร่งใสนั่นเองครับ ทีนี้ขั้นตอนในการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยก็มีหลายขั้นตอนนะครับตั้งแต่เรื่องของการทำแผน นะครับทำรายงานขอซื้อการขออนุมัติซื้อการทำสัญญาแล้วก็มาตรวจรับพัสดุครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นในกรณีนี้การตรวจรับพัสดุเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ ค่ะท่านคะคดีตัวอย่างที่วันนี้ท่านจะมาพูดคุยกับเราค่ะเป็นข้อพิพาทในขั้นตอนของการตรวจรับพัสดุใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
ก็เนื่องจากว่าการตรวจรับพัสดุนั่นแหละเป็นเรื่องสำคัญเลยนะฮะซึ่งคดีนี้ผู้ฟ้องคดีเขาก็มาฟ้องคดีต่อศาลครับว่าผู้ฟ้องคดีทั้ง3เนี่ยนะฮะมี3คนนะคนนี้ที่ฟ้องคดีกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือ3คนนี้เขาเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้าง เขาก็ได้รับมอบหมายให้ไปตรวจการจ้างโครงการจ้างเหมาปรับปรุง คันหินช่องระบายน้ำเกาะกลางถนนนะของเทศบาลนครแห่งหนึ่งครับผมก็ไม่ขอเปิดเผยชื่อว่าเป็นเทศบาลไหนก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเรานี่แหละครับ
ค่ะ
เทศบาลนี้ก็มีการทำช่องระบายน้ำ ที่ว่าเนี่ยนะครับมีทั้งหมด90จุดด้วยกัน
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีเขาก็ไปตรวจการจ้างนะเห็นว่างานครบถ้วนถูกต้องนะครับก็เลยเบิกจ่ายเงินนะ คือทำเรื่องขออนุมัติให้เบิกจ่ายเงินนะครับ ก็จ่ายเงินให้กับผู้รับจ้างไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ต่อมาครับทางเจ้าหน้าที่ของสำนักตรวจสอบพิเศษภาค 3 อันนี้ก็เป็นหน่วยงานอยู่ในสังกัดของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินครับ
ค่ะ
ก็ได้เข้าไปตรวจสอบการก่อสร้าง ช่องระบายน้ำเนี่ยนะครับ ก็พบว่ามีความไม่ถูกต้องครับตามรูปแบบรายการอยู่2เรื่อง
ค่ะ
คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของ ช่องระบายน้ำ นะช่องระบายน้ำในสัญญาเขากำหนดเอาไว้แต่ปรากฏว่าเมื่อไปตรวจจริงนะครับปรากฏว่าเล็กกว่าที่สัญญากำหนดไว้
ค่ะ
นะซึ่งก็พบว่ามีอยู่4จุดนะที่เล็กกว่าจาก90จุดนี่นะพบอยู่4จุด
ค่ะ
นอกจากนั้นเหล็กตะแกรงช่องระบายน้ำครับซึ่งจะต้องเป็นเหล็กเป็นซี่ๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณเบิร์ตคงเคยเห็นซึ่งในสัญญาก็บอกว่าต้องเป็นเหล็ก RB ขนาด9มิลลิเมตร ก็ปรากฏว่าไปวัดจริงเนี่ยมีแค่6มิลลิเมตรเท่านั้นเอง
ค่ะ
นั้นก็ถือว่าทางผู้รับจ้างเนี่ยส่งมอบงานไม่เป็นไปตามรูปแบบ รายการที่กำหนดไว้ในสัญญาครับ
ค่ะ
งั้นก็จึงได้ทางสำนักงานตรวจสอบพิเศษภาค 3 ก็ทำรายงานถึงคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะอืมค่ะท่านคะหลังจากที่คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินค่ะได้พิจารณารายงานฉบับนั้นแล้วค่ะได้มีความเห็นอย่างไรบ้างคะท่าน
พอคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เห็นว่า
ค่ะ
เป็นอย่างที่ทางสำนักงานตรวจสอบพิเศษภาค 3นะทำรายงานมาจริงแหละ
ค่ะ
ว่า ผู้รับจ้างทำงานไม่ถูกต้องฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าทางผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้างครับเป็นข้าราชการเนี่ยนะกระทำความผิดตามระเบียบนะครับของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคือมีระเบียบอยู่ ว่าด้วยวินัยทางงบประมาณและการคลังอันนี้ก็เป็นกฎหมายใช้มาเมื่อปี 2544 ครับ
ค่ะ
ก็ผิดอยู่ในผิดระเบียบในข้อ 44 วรรค 1อันนี้ก็จึงอาศัย
อืม
เหตุดังกล่าวเนี่ยครับ ก็ส่งเรื่องไปให้มีการสอบสวนนะ ต่อคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับซึ่งคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินก็มีคำวินิจฉัยว่าอันนี้ถือว่าเป็นความผิดทางวินัยทางงบประมาณและการคลัง
ค่ะ
ต้องลงโทษตามระเบียบก็มีเขาเรียกว่าโทษปรับทางปกครองชั้นที่3นะซึ่งทางผู้ฟ้องคดีเขาก็ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยดังกล่าว เพราะเขามองว่าเขาไม่ได้จงใจนะครับที่จะทำให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการ
ค่ะ
แล้วก็อีกทั้ง เรื่องนี้ทางนายกเทศมนตรีเนี่ยซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของผู้ฟ้องคดี ก็ได้ลงโทษทาง วินัยของให้แก่ผู้ฟ้องคดีที่1ไปแล้ว
ค่ะ
ก็คือลงโทษภาคทัณฑ์ ส่วนอีก2คนเนี่ยผู้ฟ้องคดีอีก2คนเนี่ยเขาก็เกษียณอายุไปก่อนก็เลยไม่ได้ถูกลงโทษทางวินัย
อืมค่ะ
เรื่องนี้ครับก็ทางผู้ฟ้องคดี3คนเนี่ยก็นำคดีมาฟ้องศาลปกครองสูงสุดเลยนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
คดีนี้เขาเรียกว่าเป็นคดีฟ้องตรงครับ
ค่ะ
ต้องฟ้องที่ศาลปกครองสูงสุดเลยครับคุณเบิร์ตครับ
อืมค่ะท่านคะโทษทางปกครองคืออะไรคะแล้วกฎหมายค่ะได้กำหนดโทษทางปกครองไว้อย่างไรบ้างคะ
เรื่องโทษปรับ ทางปกครองเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่เรื่องใหม่นะครับท่านผู้ฟังอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย
ค่ะ
คือใน ทางราชการเราเนี่ยนะครับการทำความผิดเนี่ยคนที่เป็นข้าราชการเนี่ยเขาเรียกว่าเวลาทำความผิดเนี่ยถูกลงโทษหลายอย่างนะ
ค่ะ
คืออันที่หนึ่งเนี่ยถูกลงโทษทางวินัยแหละนะโทษทางวินัยก็คืออาจจะถูกถ้าโทษรุนแรงก็ไล่ออกปลดออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าโทษน้อยหน่อยก็ตัดเงินเดือนลดขั้นเงินเดือนภาคทัณฑ์อันนี้ก็เรียกโทษทางวินัย
ค่ะ
แล้วก็โทษที่อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าความผิดนั้นเนี่ยเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นความผิดทางอาญาอีกนะครับก็ถูกโทษลำโทษจำคุกนะถูกโทษจำคุกอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งแล้วก็มีเรื่องของความรับผิดทางละเมิดนะก็คือถ้าทำให้หน่วยราชการเสียหายเป็นตัวเงินนะครับคำนวณออกมาเป็นเงิน
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ต้องถ้าหากเจ้าหน้าที่เนี่ยกระทำโดยจงใจนะแล้วก็ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงอันนี้
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็จะต้องชดใช้เงินนะครับให้กับหน่วยงานของรัฐด้วยเนี่ย3 โทษแล้วนะ
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นโทษใหม่โทษที่4ครับเขาเรียกว่าโทษปรับทางปกครองก็คือว่าเป็นความผิดทางวินัยทาง งบประมาณและการคลัง อันนี้ก็จะมีโทษปรับทางปกครองซึ่ง อันนี้โทษปรับทางปกครองเนี่ยนะครับ ก็มีเป็นไปตามพระราชบัญญัติของ ตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีโทษปรับเป็นชั้นๆนะเขามีทั้งหมด4ชั้น
ค่ะ
ชั้น1ก็ชั้นที่1ชั้นที่1ก็ปรับน้อยหน่อยก็คือปรับเท่ากับเงินเดือน1เดือน ชั้นที่2ก็ปรับเท่ากับเงินเดือน2ถึง4เดือนชั้นที่3ก็5ถึง8เดือนแล้วก็ชั้นที่4นี่สูงสุดนะครับปรับ9ถึง12เดือน
ค่ะ ค่ะ
นะไอ้คำว่าปรับเป็นเงินเดือนก็คือว่าหมายความว่าถ้าเจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยกระทำความผิดใช่ไหมครับอย่างกรณีรายนี้ในคดีนี้ถูกโทษปรับชั้น3ก็คือถูกลงโทษนะครับ
ค่ะ
เป็นค่าปรับ5ถึง8เดือนใช่ไหมฮะ5 ถึง8เดือนก็คือเงินเดือนที่เขาได้รับนี่แหละ
อืมค่ะ ค่ะ
ต้องถูกหักเงินเดือน5ถึง8เดือนแล้วแต่ที่จะลงโทษว่าจะหักเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขาไม่ได้หักทีเดียวนะคือต้องผ่อนเป็นเดือนไป เป็นเงินเดือนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากคนที่เกษียณอายุไปแล้วเนี่ย เนื่องจากเกษียณไปแล้วเขาไม่ได้รับเงินเดือนเป็นเดือนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องให้จ่ายทีเดียวเลยเต็มทีเดียวเลยนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้ครับคุณเบิร์ตครับ
อืม ค่ะท่านคะก็คือความผิดทางวินัยทางงบประมาณหรือว่าการคลังเนี่ยโทษของการปรับเนี่ยคือ4ชั้น
ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะท่านคะแล้วถ้ามากกว่า12เดือนไม่มีใช่ไหมคะคือมีแค่นี้
สูงสุดแล้วครับ12เดือนเนี่ยก็12 เดือนนี่ปีนึงแล้วนะ
อืม <laughs> ค่ะ ค่ะท่านคะแล้วเมื่อคดีมาถึงศาลปกครองแล้วค่ะศาลได้พิจารณาแล้วก็มีคำวินิจฉัยตามคำฟ้องว่าอย่างไรบ้างคะ
คดีนี้พอมาถึงศาลนะครับก็ต้องมาดูว่าคำวินิจฉัย ของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่ลงโทษปรับทางปกครองของกับผู้ฟ้องคดีเนี่ย ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ครับ
ค่ะ
คดีนี้ก็ฟังเป็นข้อยุติว่าผู้ฟ้องคดีทั้ง3ครับเป็นเจ้าหน้าที่สังกัด ของเทศบาลนครนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการตรวจการจ้าง ซึ่งการเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้างก็มีหน้าที่ ตามระเบียบ กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัสดุของหน่วยการ บริหารราชการส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2535 ซึ่งใช้บังคับในขณะที่ผู้ฟ้องคดีเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้าง
ค่ะ
ซึ่งหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจการจ้างคือว่ามีหน้าที่จะต้องไปปฏิบัติงาน ไปดูนะครับงานที่ผู้รับจ้างได้ ปฏิบัติว่าเป็นไปตามแบบรูปรายการที่กำหนดไว้ในสัญญาหรือไม่
ค่ะ
โดยจะต้องไปตรวจสอบทุกสัปดาห์ครับ ต้องไปดูแล้วคำว่าไปดูนี้ก็คือต้องไปดูจริงๆนะ
ค่ะ
ต้องไปตรวจดูจริงๆว่าถูกต้องตามสัญญาหรือไม่
อืม
แล้วเมื่อไปตรวจสอบแล้วถูกต้องก็ต้องทำใบรับรองผลงานนะครับเพื่อจะเบิกจ่ายเงินให้กับผู้รับจ้าง แล้วก็รายงานต่อนายกเทศมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยงาน
ค่ะ
ถ้าหากเห็นว่าผลงานเป็นไปไม่เป็นไปตามรูปแบบนะคือไม่เป็นไปตามสัญญานะครับ ก็จะต้องรายงานให้กับนายกเทศมนตรีทราบ
ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องนี้ข้อเท็จจริงก็ปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีก็ยอมรับครับว่า ไม่ได้ไปรายงานให้กับนายกเทศมนตรีทราบ แล้วก็เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่า ผู้รับจ้างเนี่ยก่อสร้างงานไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการตามสัญญา2รายการ
ค่ะ
แล้วผู้ฟ้องคดีทั้ง3คนเนี่ยซึ่งเป็นกรรมการตรวจการจ้างร่วมกันเนี่ยนะ ก็ไปรับรองครับว่าผู้รับจ้างเนี่ยก่อสร้างถูกต้องนะคันหินช่องระบายน้ำเกาะกลางถนนเนี่ยสร้างเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการรับรองที่เป็นเท็จ นะครับ
ค่ะ
รับรองเท็จก็ไม่เป็นไปตามข้อ 65 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัสดุ งั้นนอกจากนี้แล้วครับเมื่อพิเคราะห์บันทึกคำชี้แจงด้วยวาจาของผู้ฟ้องคดีทั้ง 3คือผู้ฟ้องคดีทั้ง3เนี่ยเขาก็ไปให้ถ้อยคำต่อเจ้าหน้าที่สำนักตรวจสอบพิเศษด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไป ตามบันทึกของกรรมการไต่สวนของคณะกรรมการวินัยทางงบประมาณและการคลัง ทางผู้ฟ้องคดีทั้ง3ก็ยอมรับครับว่า ในการตรวจการจ้างทุกสัปดาห์กับช่างผู้ควบคุมงานเนี่ยซึ่งก็ปรากฏว่าช่าง ผู้ควบคุมงานนี่ก็เป็นพนักงานสวนสาธารณะนะ
ค่ะ
ไม่ได้จบทางด้านวิศวกรรมอะไรเลยนะครับ
อืมค่ะ
แล้วในการตรวจการจ้างก็ไม่ได้ไปตรวจโดยละเอียดนะ คือใช้วิธีว่าขับรถนะ
ค่ะ
แล้วก็นั่งอยู่ในรถนะแล้วก็วิ่ง รถวิ่งไปแล้วก็มองดู
อื
<laughs> มองดูเฉยๆ
ม ค่ะ
ไม่ได้ไปลงไปดูจริงๆนะฮะอันก็ถือว่าไม่ได้ทำการตรวจว่าสถานที่ก่อสร้างนะตรวจวัตถุให้เป็นไปตามแบบรูปรายการจริงนะครับ ซึ่งอันนี้ทางผู้ฟ้องคดีทั้ง3นี่เขาก็อ้างว่าถนนเส้นที่ทำ ท่อช่องระบายน้ำเนี่ยมีรถวิ่งหนาแน่น
ค่ะ
นะก็เลยไม่ได้ลงไปดูเขาอ้างแบบนั้น ก็อันนี้เขาอ้างแบบนี้ทางศาลก็เห็นว่าพฤติกรรมของ ผู้ฟ้องคดีทั้ง3เนี่ยครับก็ยอมรับแล้วว่า จงใจไม่ปฏิบัติตามข้อ 65 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัสดุ นะครับอันถือว่าเป็นการไม่ปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนดอย่างเคร่งครัดนะครับยอมรับ
ค่ะ
งานจ้างโดยรับรองว่าผู้รับจ้างทำงานแล้วเสร็จนะทำงานเสร็จถูกต้องแล้วก็เบิกเงินให้กับเต็มจำนวนนะ ทั้งที่ข้อเท็จจริงก็ปรากฏว่างานเนี่ยไม่เสร็จ ซึ่งถือว่าเป็นการรับรองเท็จนั้นจึงฟังครับรับฟังได้ว่าผู้ฟ้องคดีทั้ง3เนี่ย
ค่ะ
จงใจฝ่าฝืนมาตรการเกี่ยวกับการควบคุมเงินของรัฐ
ค่ะ
นะครับซึ่งกำหนดว่ากรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยตรวจการจ้างไม่ปฏิบัติตาม หน้าที่ตามกฎหมายนะครับเป็นเหตุให้รัฐเสียหายเนี่ย
ค่ะ
ครับแม้ต่อมาครับเรื่องนี้ก็จะมีการเยียวยาแก้ไขนะเพราะว่าสุดท้ายก็เมื่อมีการยอมรับกันว่าทำไม่ถูกต้องตามแบบ
ค่ะ
ทางผู้รับจ้างเขาก็มาแก้ไขนะครับทำให้ช่องระบายน้ำเนี่ยมีขนาดตามที่รูปแบบในรายละเอียดในสัญญากำหนดไว้
ค่ะ
และส่วนเหล็กที่ว่า ไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับเขาก็ ยอม เอาเงินมาจ่ายคืน นะเพราะว่าเหล็กเนี้ยมันทำเสร็จไปแล้วนะ
อืม ค่ะ
จะรื้อมันก็ยากแล้วก็เหล็กมันก็ผิดขนาดนิดเดียวนะครับคุณเบิร์ตก็ผิดนิดเดียวจาก9มิลลิเมตรเป็น6มิลลิเมตรเนี่ยก็ยังใช้งานได้อยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เลยถือว่าผู้รับจ้างได้ประโยชน์ใช่ไหมเพราะใช้เหล็กเล็กลงก็ต้องถูกลง
ค่ะ ถูกลง
ก็ต้องเอาเงินมาคืน
ค่ะ
ก็เอาเงินมาคืนงั้นตรงนี้ก็ถือว่าพฤติกรรม
ค่ะ
ดังกล่าวนี้นะครับ ก็ถือว่า ได้มีการ มาแก้ไขปัญหาแล้ว
ค่ะ
คือแก้ไขปัญหาบางส่วนแต่ว่าอันเนี้ยการที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง3เนี่ยไม่ไปตรวจสอบงานให้ถูกต้องเนี่ยก็ถือว่าเป็นความผิดสำเร็จไปแล้ว
ค่ะ
งั้นแม้จะแก้ไขโดยการเอาเงินมาคืนส่วนหนึ่งแล้วก็ทำช่องระบายน้ำให้เป็นไปตามสัญญาเนี่ย ก็ยังฟังไม่ได้ครับคุณเบิร์ตครับ
อืมค่ะท่านคะแล้วโทษปรับทางปกครองค่ะที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง3คนจะได้รับนะคะถือว่ามีความเหมาะสมกับความผิดไหมคะท่าน
โทษปรับทางปกครองอันนี้ก็
ค่ะ
โทษปรับชั้น3นี่ก็บอกว่า ต้องโทษปรับ5 ถึง 8 เดือนนะฮะ
ค่ะ
ในเรื่องนี้คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินก็ เนื่องจากตามกฎหมายนะครับมีอำนาจในการที่จะวางนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินการให้คำปรึกษาคำแนะนำหรือการให้คำ แก้ไขข้อบกพร่องในการใช้จ่ายเงินของแผ่นดินนะ
ค่ะ
ฉะนั้นการกำหนดโทษปรับทางปกครองเนี่ย นะครับก็เป็นไปตามกฎหมาย <coughs> ว่าด้วยพระราชบัญญัติวินัยทางเงินงบประมาณและการคลังนะ
ค่ะ
อันนี้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับพุทธศักราช 2560 ก็เป็นไปตามกฎหมายแล้วฉะนั้นเพื่อพิจารณาพฤติการและปัจจัยความกระทำความผิดของผู้ฟ้องคดีเนี่ย
ค่ะ
ก็เห็นว่า อันนี้เป็นพฤติการโดยไม่ชอบแล้วก็ความเสียหายเนี่ยเป็นจำนวนไม่มาก
ค่ะ
แล้วก็มีการบรรเทาความเสียหายให้กับทางราชการไปแล้วบางส่วน
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วทางผู้ฟ้องคดีก็ให้ความร่วมมือในการพิจารณาด้วย
ค่ะ
ฉะนั้นการ ปรับโทษปรับทางปกครองเนี่ยนะครับก็ชั้น3เนี่ย ก็อันนี้เขาว่าชั้น3นี่มัน5 ถึง 8 เดือนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็ให้มีปรับแค่5เดือน ก็คือต่ำที่สุดของชั้น3แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับในขณะที่ผู้ฟ้องคดีกระทำความผิดซึ่งในกรณีนี้ผู้ฟ้องคดีที่1นั้นก็มีเงินเดือนเดือนละ 27,480 บาท
ค่ะ
ก็ถูกปรับ5เดือนก็เป็นเงินประมาณ 137,400 บาท
ค่ะ
นะอันนี้เขาก็ต้องจ่ายเงินเท่านี้นะแต่ผ่อนได้นะครับผ่อนได้ก็ผ่อนไปเดือนละ
ค่ะ
5,730 บาท
ค่ะ
ส่วนผู้ฟ้องคดีที่2ที่3นี่เงินเดือนเยอะหน่อย
ค่ะ
ถึงแม้เกษียณไปแล้วนะคนที่2นี่ก็
<laughs>
830 บาท เนี่ยเขาก็จะโดนปรับเยอะใช่ไหมเพราะปรับเท่ากับเงินเดือน
ค่ะ
5 เดือนก็เป็นเงินประมาณ 249,150 บาท
ค่ะ
ครับแต่เนื่องจาก2คนนี้เกษียณไปแล้ว ก็เลยต้องเอาเงินมาชำระทั้งหมดเลย
อืมค่ะ
ผ่อนไม่ได้นะครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ ค่ะท่านคะแล้วกรณีที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง3คนได้รับการลงโทษภาคทัณฑ์ไปแล้วล่ะคะจะถือว่าเป็นการลงโทษซ้ำซ้อนหรือเปล่าคะท่าน
เรื่องของ โทษปรับทางปกครองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
กับโทษทางวินัยภาคทัณฑ์เนี่ยมันคนละส่วนกัน
ค่ะ
นะเป็นคนละส่วนกัน อย่างที่ผมเรียนคุณเบิร์ตกับท่านผู้ฟังไปตอนต้นรายการเนี่ยว่า
ค่ะ
คนเป็นเจ้าที่ของรัฐข้าราชการเนี่ยมีความรับผิด ถึง4อย่างนะทำผิดครั้งหนึ่งเนี่ยโดนโทษทั้งหมด4อย่าง
ค่ะ ค่ะ
งั้น โทษวินัยเนี่ยเป็นคนละเรื่องกันกับโทษ ปรับทางปกครอง
อื
คือถ้าโทษปรับทางปกครองเนี่ยเป็นโทษอันใหม่
ม ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ ข้าราชการนะครับเจ้าที่ของรัฐทั้งหลายเนี่ย มีความระมัดระวังในการปฏิบัติงานมากขึ้น
ค่ะ
เพราะนอกจากจะ ถ้าเกิดทำความผิดขึ้นมาเนี่ย โทษวินัยก็มีโทษอาญาก็มี
ค่ะ ค่ะ
ความรับผิดทางละเมิดก็มีแล้วยังมามีโทษปรับทางปกครองอีก ฉะนั้นเนี่ยต้องคิดให้ดีนะครับในการปฏิบัติราชการฉะนั้นอันนี้ศาลก็พิจารณาแล้วครับว่าถือว่าไม่ได้ซ้ำซ้อนกันครับเพราะว่าเป็นโทษคนละชนิดกันครับ
อื
ข้ออ้างของผู้ฟ้องคดีก็ฟังไม่ขึ้นครับคุณเบิร์ตครับ
ม ค่ะ
คดีนี้ก็ถ้าหากท่านผู้ฟังที่สนใจนะครับก็ไปอ่านรายละเอียดได้ครับเป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่ฟฟันงองู 1/2563 ครับปีนี้เองครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะในวันนี้ค่ะท่านมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้กับคุณผู้ฟังที่ฟังรายการเราอยู่ไหมคะ
ครับท่านผู้ฟังครับวันนี้ เรื่องคดีที่เรามาคุยกันก็อาจจะ ห่างไกลจากท่านผู้ฟังหน่อยที่เป็นคนทั่วไปนะ
ค่ะ
ที่เป็นชาวบ้านทั่วไปเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ ค่ะ
แต่ท่านผู้ฟังที่เป็นชาวบ้านทั่วไปครับ ก็ได้รับประโยชน์ด้วยนะเพราะเราจะเห็นว่ากฎหมายเนี่ยเป็นการทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์ทางอ้อม
ค่ะ
เพราะว่าท่านก็จะได้รับบริการสาธารณะที่ เต็มเขาเรียกว่าเต็มตามงบประมาณนะ
ค่ะ
คือเรียกว่าการทุจริตเนี่ยมันก็ทำได้ยากนะครับปัจจุบันนี้ทำได้ยากท่านก็จะเห็นว่าถนนหนทางต่างๆนะที่ทางท้องถิ่น หรือราชการสร้างขึ้นมาเนี่ย นะครับก็จะได้มีคุณภาพมากขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าหากท่านเห็นว่ามันไม่ถูกต้องนะครับท่านก็ไปร้องเรียน
อืม
ไปร้องเรียนกับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนี่แหละ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็จะเข้าไปตรวจตามที่ท่านร้องเรียนเนี่ย
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีความบกพร่องจริงนะ เจ้าหน้าที่จะต้องรับผิดนะครับเหมือนกับคดีนี้ต้องชดใช้ เสียเงินโทษปรับทางปกครอง และถ้าเกิดทุจริต ก็จะต้องมีความผิดทางอาญาด้วยครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะท่านดนัย ศรีโมราตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองกลางในฐานะรองโฆษกศาลปกครองค่ะที่วันนี้นะคะท่านให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับคุณเบิร์ตครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะที่ได้ฟังมาทั้งหมดในวันนี้ค่ะหากคุณผู้ฟังต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลังค่ะสามารถเข้าไปรับฟังได้นะคะทาง Facebook หรือว่าพอดแคสต์ค่ะชื่อสำนักงานศาลปกครองหรือทางเว็บไซต์นะคะของสมาคมสื่อช่อสะอาด www.chosaard.or.th ค่ะหรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะทางช่อง YouTube ค่ะและถ้าหากคุณผู้ฟังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองหรือคดีปกครองนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่สายด่วนศาลปกครอง 1355 ค่ะและท้ายนี้นะคะที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณค่ะสมาคมสื่อช่อสะอาดที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศในวันนี้นะคะพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่ในวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20:00 น.สำหรับวันนี้ดิฉันพรณภาบุญยฤทธิ์ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการศาลปกครองพบประชาชนส่งกระจายเสียงผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุของสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน 421 สถานีพร้อมกันทั่วประเทศ ทุกเรื่องราวกฎหมายปกครองที่น่าสนใจทุกความเคลื่อนไหวของคดีปกครองที่ชวนติดตามทุกความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองหาคำตอบได้ในรายการศาลปกครองพบประชาชน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ